คลิปนี้ไว้ใช้ประกอบการการตัดสินใจเท่านั้น ยินดีต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของน้องฮูเต๋าตัวละคร top tier ยุคแรกเริ่มหนึ่งในตัวละครธาตุไฟ damage แรง ลักษณะโจมตีลักษณะการ dash เป็นเอกลักษณ์รูปร่างหน้าตาโคตรไกลจากคำว่าอัปลักษณ์แต่ณปัจจุบันนี้ตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากได้น้องนะมาอยู่ใน ไอ ดี น้องฮูเต๋ายังคงน่ากดอยู่หรือเปล่าวะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดคุณลังเลว่าจะกดตัวละครตัวนี้กดน้องฮูเต๋าอ่ะดีหรือเปล่า คุณลองรับชมคลิปนี้ดูมันอาจจะทำให้คุณน่ะตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้นครับ แต่ก่อนอื่นได้ผมขอระยะเวลาสักหนึ่งนาทีกว่าๆพูดว่าทำไมผมจึงเลือกใช้บริการร้านนี้ครับ
ทำไมเราต้องเติม Richman Shop เพราะเขาเติมง่ายสามารถเติมผ่านเว็บได้แม้เราจะใช้แค่มือถือ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ Richman Shop เลื่อนลงมาเจอแล้วเกม Genshin กดเข้าไปเราจะมาปรากฏอยู่ที่หน้านี้ เริ่มต้นการเติมด้วยการเข้าสู่ระบบเลือกช่องทางที่สะดวกแล้วก็เข้าสู่หน้าเติมเงินกันเลยครับ คราวนี้เราจะมากรอก ยู ไอ ดี แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกวิธีการชำระเงิน ตรงจุดนี้เราสามารถเลือกได้หลายช่องทางแม้กระทั่งการผ่อนชำระก็สามารถเลือกได้ครับ ถัดมาคือเลือกแพ็กเกจที่สนใจ แล้วคุณสังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่าแพ็กเกจที่เราเลือกมันจะมีการระบุ coin เอาไว้ นั่นคือ Richman Coin ยิ่งแพ็กเกจไหนจัดโปรโมชั่น coin ที่ได้ก็จะได้มากยิ่งขึ้น แล้ว Richman Coin เอาไว้ใช้ทำไม เอาไว้ใช้แทนส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปครับ เลื่อนลงมากดดำเนินการต่อเข้าสู่หน้าเงื่อนไขการใช้บริการ ตรงจุดนี้เป็นการระบุเงื่อนไขของร้านไว้ว่าเรายอมรับได้หรือไม่ เลื่อนลงมาผมติ๊กตกลงทั้งสองช่อง เช็ครายละเอียดว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ทีนี้ก็จะเหลือขั้นตอนการจ่ายเงินกรณีโอนผ่านธนาคาร ก็เข้าแอปธนาคารแล้วเอา คิว อาร์ code นี้ไปสแกนนะครับ คราวนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งเข้าเกมไป ปรากฏว่าทางร้าน Richman Shop ได้เติมให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ บริการไวปลอดภัยเพราะใช้แค่ ยู ไอ ดี จะเติมเยอะก็สามารถผ่อนชำระได้มี Richman Coin ให้เก็บสะสมใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งต่อไป บริการคุ้มปลอดภัยขนาดนี้ผมเลยเลือกเติม Richman Shop ครับ
ก่อนอื่นใดเรามาทำความรู้จักน้องฮูเต๋ากันแบบคร่าวๆสักนิดนึงก่อนนะครับ น้องฮูเต๋าตัวละคร limited ห้าดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคลีเย่เป็นตัวละครสายชาร์จโจมตีที่มี mechanic เล่นกับค่าพลังชีวิต มีการแปลงค่าพลังชีวิตเป็นค่าพลังโจมตี แล้วถ้าเกิดน้องมีพลังชีวิตเท่ากับหรือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายที่น้องทำได้องค์รวมจะสูงกว่าปกติครับสำหรับน้องฮูเต๋าเข้าตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ได้รับการ rerun ครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดสอง และได้รับการพากย์เสียงภาษาญี่ปุ่นโดยคุณทาคาฮาชิริเอะนักพากย์สาวชื่อดังฝากผลงานในวงการอนิเมะไว้มากมาย ยกตัวอย่างเช่นเมกุมินจากเรื่องโคโนซุมะ เอมิเลียจากเรื่องรีซีโร่และคามิยะคาโอรุจากเรื่องซามูไรพเนจร สอง พันยี่สิบสาม ครับ สายดูเมคคนใดไม่เคยดูผมแนะนำให้ลองไปดูนะครับ รับประกันความสนุกทั้ง สาม เรื่องที่ผมยกตัวอย่างมาเลยครับ กลับมาที่คำถามในยุคปัจจุบันถ้าเกิดคุณอยากเปิดตัวละครตัวนี้อยากเปิดน้องฮูเต๋าคนนี้ มันยังคงน่าเปิดขนาดไหน ขอพูดตามตรงเลยนะ ในมุมมองของผมซึ่งเล่นเกมนี้เล่นในโทรศัพท์มือถือเล่นในสมาร์ทโฟน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณเฮ้ยตัวละครมันสวยดีว่ากดมันสะสมไว้ใน ไอ ดี สักตัวหนึ่งถ้าเกิดคุณแค่สะสมจริงๆ ไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรมากมาย ก็กดน้องมาได้เลยครับ เอามาเดินเล่นน่ะใจเราอะถือว่าคุ้มแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นแบบสายฟรีสายงบน้อย แถม เอ ไอ ยังน้อยตัวเลือกการใช้งานมีไม่เยอะต้องการกดน้องมาใช้งานใน ไอ ดี คุณต้องมีการวางแผนปลดน้องถึง C ที่หนึ่งนะครับ ยิ่งเราเล่นเกมนี้ในโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน ขอพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวว่าการชาร์จโจมตีของน้องโคตรลำบากครับ แล้วทำไมน้องฮูเต๋าเราจึงต้องชาร์จโจมตี หนึ่ง เพราะตัวคูณการชาร์จโจมตีของน้องมันเยอะกว่าการโจมตีปกติ สอง การชาร์จโจมตีจะทำให้ monster ติดสัญลักษณ์ Blood Blossom ซึ่งมันจะเป็น damage ธาตุไฟเสริมเพิ่มเติมเข้ามา สาม ในสภาวะ skill ธาตุการชาร์จโจมตีมันจะเร็วมากขึ้น ปกติรูปแบบการชาร์จโจมตีมันจะแบ่งออกเป็น สาม จังหวะฟาดหอกไปด้านหน้าหนึ่งครั้ง ดึงหอกกลับมาแล้วก็พุ่งตัวไป แต่ถ้าเกิดน้องฮูเต๋าอยู่ใน skill ธาตุจังหวะที่ดึงหอกกลับมาจะถูกตัดออกไปครับ เหตุผลที่ สี่ การชาร์จโจมตีของน้องสามารถติดระเหยได้ทั้งสองฮิตการที่เราเอาธาตุไฟไปปิดน้ำเกจธาตุน้ำบนตัว monster มันจะไม่หายไปทีเดียว มันก็จะลงตัวกับลักษณะการชาร์จโจมตีของน้องพอดีครับ จิ้มครั้งแรกก็ระเหย พุ่งตัวจิ้มก็ระเหยสี่เหตุผลที่ผมกล่าวมา มันคือเหตุผลพื้นฐานว่าทำไมเราถึงให้น้องฮูเต๋าว่าทำการชาร์จโจมตี ซึ่งเหตุผลเหล่านี้ถ้าเกิดเรานำมารวมกันมันจะสรุปได้ง่ายๆก็คือ เล่นน้องฮูเต๋าแบบชาร์จโจมตีจะทำ damage ได้เยอะกว่าเล่นน้องฮูเต๋าแบบโจมตีปกติครับ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้และการชาร์จโจมตีของน้องเรายังสามารถทำ cancel animation ได้ทำเพื่ออะไร เพื่อให้การชาร์จโจมตีในสภาวะ skill ธาตุสามารถชาร์จตีได้จำนวนครั้งที่เยอะขึ้น ไอ้ตรง cancel animation นี่แหละครับ ถ้าเกิดเรามีน้องเพียงแค่ สี่สิบ เราต้อง cancel ด้วยการกระโดด แล้วการ cancel ด้วยการกระโดดเล่นในสมาร์ทโฟน มันทำได้ค่อนข้างลำบากครับ กระโดดเร็วไปบ้าง กระโดดช้าไปบ้าง กดไม่ติดบ้าง ไม่กระโดดบ้าง damage ที่เราควรจะทำได้ต่อหนึ่งสภาวะ skill ธาตุถ้าเกิด cancel animation ไม่ราบรื่น damage จะลดลงอย่างมากเลยครับ และทำไมเราถึงต้องวางแผนปลด C ที่หนึ่งเพราะ C ที่หนึ่งเราสามารถ cancel animation ได้ด้วยวิธีการ dash ซึ่งการ cancel animation ด้วยวิธีการนี้มันจะง่ายกว่า แต่เราไม่สามารถทำได้ถ้าเกิดเรามีเพียงแค่ C ศูนย์ เพราะเราจะเสียพลังกายจากการชาร์จโจมตีและการ cancel animation รวมกันแล้วคือ สอง ต่อเลยครับสำหรับน้องฮูเต๋ากดแค่ C C ศูนย์ เล่นในมือถือเล่นในสมาร์ทโฟน ก็มีผมหนึ่งคนที่สามารถเอาไปเดินเล่นเอาไปตีมอนเล่นได้ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมเอาไปลงคอนเทนต์จำกัดเวลา บอกตามตรงครับว่าฝึกเล่นมานานแล้วนะ ก็ยังทำเวลาไม่ได้ครับ บวกกับยิ่งในปัจจุบันตัวหอก damage หลักธาตุไฟมันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับ ตัวละครตัวนั้นเทียบในอัตราส่วน C ศูนย์ เท่ากัน แม้ว่าจะมีสัญลักษณ์ที่ลูกตาเหมือนกัน แต่กลับมี mechanic การเล่นที่ง่ายกว่า เมื่อเล่นง่ายกว่าโอกาสผิดพลาดมันก็น้อยกว่า เมื่อโอกาสผิดพลาดน้อยกว่าก็ย่อมทำ damage ได้มากกว่าครับ นี่แค่ mechanic การเล่นนะครับ ทุกคนทราบกันดีครับว่าท่านพ่อ damage เบิ่มขนาดไหน แล้วยังมีข่าวลือว่าจะ rerun อีกไม่กี่เวอร์ชันนี้ ถ้าเกิดความรักความอวยของคุณที่มีต่อน้องฮูเต๋าอ่ะมันยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเล่นในสมาร์ทโฟน หรือในโทรศัพท์มือถือ รักอวยเพียงแค่เล็กน้อย และหวังจะใช้งานน้อง อย่างน้อยๆ คุณต้องมีการวางแผนปลด C ที่หนึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้วางแผนปลด C ที่หนึ่งเล่นในสมาร์ทโฟน ไอ ดี มีตัวเลือกน้อยหวังจะกดน้องมาเป็น damage ธาตุไฟประจำ ไอ ดี ต้องขอพูดตามตรงครับว่าข้ามไปก่อนเถอะครับ อย่างไรก็ตามที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันก็คือความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียว แน่นอนครับว่าคนเราอ่ะมีความคิดต่างกันมีมุมมองที่อาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งผมเองก็ได้ทำโพสต์แบบสอบถาม ลงไปในชุมชนเปิดรับผลโหวตหนึ่งวันเต็มๆ มีผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คะแนน ในหัวข้อฮูเต๋า rerun ณปัจจุบันยังเชียร์ให้คนที่อยากได้นางอ่ะกดนางอยู่หรือเปล่า ผลโหวตอันดับหนึ่งมีทั้งหมด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เชียร์ให้กดนาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อันดับที่สอง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์รักอวยแค่เล็กน้อยอย่ากดครับ อันดับที่สาม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ขอเชียร์แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันดับสุดท้าย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คิดดีๆนะเชียร์ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ จะเห็นได้ว่าเชียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าจะชนะไปแต่คะแนนมันไม่ได้โด่งขนาดนั้น ผลโหวตอันดับที่สองจะออกแนวไม่เชียร์น้องฮูเต๋าด้วยซ้ำแล้วทำไมคะแนนอันดับถึงออกมาในลักษณะแบบนี้ นี่ผมวิเคราะห์เอาเองนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะโพสต์ของเราอ่ะมุมมองมันกว้าง ตัวของโพสต์มันไม่ได้เจาะจงว่าต้องเปรียบเทียบฮูเต๋ากับตัวละครตัวนี้หรือตัวละครตัวไหน โพสต์น่ะมันจะออกแนวไปทางด้านความรู้สึกมากกว่า ซึ่งความรู้สึกคุ้มค่าของแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากันครับ และดูเหมือนว่าความรู้สึกไม่คุ้มที่กดตัวละครตัวนี้มา มันมีจำนวนที่ไม่น้อยเช่นกันครับ ฉะนั้นแล้วมันจะกลับมาที่คำถามเดิมๆ คุณรักคุณอวยตัวละครตัวนี้ขนาดไหนครับ ถ้าเกิดคุณรักคุณอวยเยอะคุณกดได้เลยครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่ขอเพิ่มเติมสำหรับใครที่เล่นในสมาร์ทโฟน C ศูนย์ ค่อนข้างเล่นลำบากนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มี plan จะกดตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษเออ C หนึ่ง มันก็น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดคุณมีแผนการจะกดตัวนี้ตัวนู้นตัวนั้นและคุณเป็นสายฟรีหรือเป็นประเภทงบประมาณน้อย ส่วนตัวขอแนะว่าให้ข้ามน้องไปก่อนเถอะครับ รักอวยขนาดไหนกดมาเล่นไม่คล่องมือเล่นไม่ได้เล่นไม่ถนัดสุดท้ายเราจะปล่อยให้น้องอ่ะนอนคลังยาวๆเหมือนของผมครับ ต้องขอขอบคุณทั้ง เจ็ด ร้อยสามสิบสี่ คะแนน ที่ร่วมตอบแบบสอบถามใต้คอมเมนต์นี้ ถ้าไม่มีพวกคุณคลิปนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น และอย่างไรก็ตามคลิปนี้มันไว้ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ในด้านปริมาณ damage น้องยังแรงอยู่นะ แรงมากเพียงพอที่จะนำน้องมาสำรวจโลกตะลุย dungeon ตีบอสโลกบอสรายสัปดาห์ แต่ถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์แบบจับเวลา ผมคนหนึ่งที่ไม่เคยเอาน้องอะจบ Abyss ดาวครบได้เลยครับ ในส่วนของโรงละครฮูเต๋าก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ จะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ